กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง วันนี้มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้จ้า แล้วก็ แจ่วกะปิค่ะพี่น้องอันเอาทอดไข่ใส่ชะอมค่ะ แล้วก็มีแจ่วกะปิกินกับแม่นวลกับคุณเจนะคะ
หมูทอด
นี่ค่ะพี่น้องน้ำพริกกะปิ
ผักบุ้ง ผักบุ้งเลย
แล้วก็มีผักบุ้งด้วยค่ะ แต่ว่าน้องก้อยเป็นขาดว่าได้พี่น้อง
อันนี้ค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องเห็นกระติบใหญ่ น้องก้อยกินกับอันนี้ วันนี้มากินนะให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ <laughs> เห็นแล้ววันนี้ เมื่อกี้นี่มันอันนั้นไปค่ะพี่น้องมันสูง มันสูง วันนี้ต่ำๆแล้ว แกงหน่อไม้ ขึ้นฮอดหน่อไม้ เห็นแม่ เห็นย่าแกงอยู่เมืองพีนเนาะแม่แกงเป็นตาแซ่บตาแซ่บ กับไปเปแกง อันนี้แม่นวลซื้อมาเป็นหน่อไม้สด กล่องสั่นแหน่เด้อจ้า เมื่อวานนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่หูหมู อัน เอื้อยอันคนลาวเพิ่นมาจากปากเซนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นมาอยู่พี่ชื่อว่าเจไก่เนาะค่ะ อันนี้ผัดผักรวม ผักรวม อาหารเพียบเลย เพิ่นซื้อหูหมูมาพี่น้องเมื่อวานนี่พากันกินหูหมูเนี่ยต้มหูหมู กินแล้วก็ จนว่าวิ่งเลยค่ะพี่น้อง จนวิ่งแหม
อันนี้อยู่เมือง
ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เมืองนอกนะ
ขอบคุณพี่น้อง
เมืองนอกก็ยังมีน้ำพริกกะปินะน้ำพริกกะปิ
ที่ติดตาม น้ำพริกกะปิมีทุกมุมโลกละ
อาหารหลักของคนไทย
พอเพิ่นส่งไปขายแล้ว
ใช่ แซ่บแซ่บ
<laughs> คุณเจนอยู่จันทบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณเจนเป็นสาวจันทบุรีแต่ไม่ค่อยเห็นหน้าคุณเจนเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ้ง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องจันทบุรีเนี่ย
สวัสดีจ้า คนจันทร์คนจันทร์จันทร์
พี่น้อง
มาอยู่ฮอลแลนด์20 ปีแล้วจ้าพี่น้อง
พี่น้องจันทบุรีก็มีเด้เป็น FC
คนจันทร์เหรอคนจันทบุรีเหรอคะ
มีค่ะนี่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยเด้คุณเจน
โอเค welcome
อากาศพี่น้อง
ลูกสาวตบท้ายด้วยผลไม
โอ้โหแม่นวล
้
คุณแม่นวลอะไรเนี่ย
แม่บ้าน
ผลไม้ค่ะ
ของกินของข้าวเหรอมากินของหวานเอ้ยเป้กินน้ำได้แม่
อยู่ก็รักกันนะคะอยู่แล้วก็รักกันนะคะรักกันมาก อยู่เป็นครอบครัวค่ะ
แม่นวล
ลูกสาว
มาเด้อพี่น้องอยากไปอยู่ฮอลแลนด์มาเด้อ มาหาเจนนี่เนี่ยเจนนี่จะบอกแนะนำ
โอ้ย
กินคือบ้านเฮานี่ล่
ผลไม้
โอ้ยย่างไปว่าสิหนาวฮ้อน
ะ
มาพี่น้องมากินน้ำกันจ้า
ก็โอ้ยเข่าประตูมาก็โอ้ย
อยากมาที่นี่อย่าลืมนะคะมาหาน้องก้อย ก้อยเรืองแสง
หมอลำน้องก้อย
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงก็น่ารักนะคะ ตรงนี้ตัวปลอมอันนี้ตัวจริง
อืม เรา
ตัวจริงกับตัวปลอม
คุณเจน
หน้าเหมือนกันเลยค่ะเขาบอกหน้านี้
หน้าเหมือนกันเลยใช่ไหมคุณเจน
ว่ามันหนาวหนาวไป
คุณเจนสาวจันทบุรี พี่น้องจันทบุรีอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
52 แล้วค่ะอยู่ที่นี่20 ปีแล้วนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียน
เจ้าของสวนทุเรียน
เจ้าของสวนทุเรียนจันทบุรี
คุณเจนเนี่ยเป็น มีเจ้าของสวนบักทุเรียน ช่วงที่เพิ่นลงไปข้างบ้านเมื่อกี้นี่ เพิ่นโพสต์ตั้งแต่ผลไม้โพสต์ทุเรียนแล้วก็
แซ่บแบบ ใช่ ใครสนใจต้นกล้าทุเรียนบอกด้วยนะน้องก้อย
ค่ะ
ขาย
มีอันนั้นไหมคะ
ใช่ที่บ้านทำเพาะพันธุ์ต้นกล้าทุเรียน
มี YouTube ได้ทำ YouTube ไหมมีเพจไหมให้ติดตามทางไหนคะคุณเจน
ไม่ มีเพจของพี่อยู่
ชื่ออะไรล่ะบอกเขาไปชื่อเพจ
ก็ มีตั้งสองเพจ
คุณเจนต้องบอกพี่น้องนำเลยค่ะเพื่อพี่น้อง
ผ่านน้องก้อยมานะคะ
ค่ะบอกผ่านน้องก้อยก็ได้ด้วยจ้าพี่น้องมีต้นอะไรบ้างคะคุณเจน
ต้นมังคุดทุเรียนเงาะลองกอง
อ๋อมังคุดเงาะ
ทุเรียนหมอนทองนกหยิบ
ลองกอง ส่วนมากพี่น้องกะสิพี่น้องทางอีสาน
โอ้มีทุกอย่าง
อาจจะเคยเห็นตั้งแต่ทางทุเรียนภูเขาไฟเนาะแต่ว่าของพี่สาวเพิ่นอยู่จันทบุรี
คุณเจมส์ส่งทั่วเมืองไทยไหมคุณเจมส์
ก็หนูส่งทุกที่ว่าเขามีออเดอร์มาแต่ว่า
ที่เขาออเดอร์มาส่งหมดเลยใช่ไหม
ต้นสองต้นหนูไม่ส่งส่ง10ต้นขึ้นไปอ่ะเออจ้ะ
นะขอเทน้ำนะ น้อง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 
เพราะว่าของหนู พ่อหนูอะเป็นคนเพาะเอง
อืม
แล้วมันไม่ต้องไปผ่านอะไรแบบผสมไงบางเจ้าเนี่ยเขาเอากิ่งมาผสม แต่ของหนูอะจะเป็นนกจีบก็ประมาณ3-4 ปีปลูกแล้วได้กินเลย
ปลูกแล้วกินเลย
ใช่ปลูกแล้วปลูกได้กิน2-3 ปีรับรอง
ค่ะ
สวนคุณเจนอะ แต่ถ้าไปซื้อที่อื่นประมาณ5 ถึง 6 ปีถึงจะได้กินลูก
เขาส่งทั่วประเทศนะ
อื
แต่ที่บ้านคุณพ่อทำเองมีเทคนิคการส่งวิดีโอสอนวิธีการปลูกให้ด้วย
ม ค่ะก็ได้ความรู้ใหม่ค่ะพี่น้องทาง
ใช่ได้ความรู้ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วปลูกอย่างเดียวเราไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าอยากรู้อยากว่าปลูกแบบไหนเงี้ย
YouTube ค่ะ
ทักเพจมาแล้วเดี๋ยวจะมีคนแนะนำใช่
อืม ทัก ทักพี่น้องเบอร์โทรมาผ่านน้องก้อยก็ได้เด้อจ้ะผ่านทางก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง
ใช่ผ่านน้องก้อย ทุเรียนนะคะทุเรียนหมอนทองนกจิบ
หรือว่าผ่านทางคุณชายเปบ่าวลาวบ้านนาก็ได้
เงาะ
เดี๋ยวเปมาสิได้เพิ่นก็สิได้มาเห็นได้สัมผัสชีวิต
ส่งทั่วโลก เพราะว่าน้องชายเพิ่งทำอยู่ทำเพจ
คนต่างแดน
ถ่ายวีดีโอคลิปตอนพ่อปลูกสาธิตการปลูกดูแล3 ปีเดี๋ยวพี่จะส่ง ให้3 ปี4 ปีได้กี่ลูกแล้ว
อันนี้
ปลูกแล้ว10 กว่าไร่
ผัดผักไปโรยด้วยกุ้งนะคะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งอาหารการกิน เพราะว่า
บ่อึดบ่อยากหรอกอยู่นี่
คุณแม่นั่นเฮ็ดกับข้าว
ของกินหลาย
ของกินหลายนอกจากว่ากินหลายก็สิอ้วน
ของกินหลายหลาย
พี่น้อง สิพีเด้ คันซั้นคลิปกับข้าวนี่น้องก้อยก็ จะฝากกับพี่กับน้องไว้ นะคะพี่น้องมาเด้อมากินนำกันค่ะ เอื้อยเพิ่นเอาหูหมูมาเมื่อวานน้องก้อยบ่สบายก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะผู้เพิ่นทักมาถามข่าวว่าเอ้าคือบ่เห็นลงคลิปแหน่ว่าซั่น น้องก้อยเมาหูหมู อันกินหลายๆมันวิ่งแหมแม่แล้วก็ มันเป็นไข้พร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่ติดตาม แล้วก็ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ น้องก้อย ก็ซั้นคลิปนี้ก็สิขอฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้าสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสวัสดีจ้า